เจริญธรรมสำนึกดีครับ หมอแตงบ้านราชครับ วันนี้มีสมาชิกหลายท่านนะครับที่ โทรกันเข้ามาติดต่อกันเข้ามาว่าอยากขอมอบตัวเป็นศิษย์กับหมอแตงนี่ต้องทำยังไงบ้าง ทีนี้ระเบียบการของหมอพื้นบ้านเนาะเอาจากกระทรวงเลย คนที่อยากจะมีใบหมอพื้นบ้านจริงๆเนี่ยต้องมีอายุการทำงานอายุงานของหมอพื้นบ้านคือ รักษาคนในหมู่บ้านเนี่ยเราก็เก็บหลักฐานไว้ในสมุดในแฟ้ม ว่า วันที่เท่านี้วันที่หนึ่ง มกรา สองห้าหกสี่เคยรักษา คนป่วยที่เป็นโรค อะไรก็แล้วแต่นะครับเขียนระบุลงไปให้ชัดเจน ที่อยู่ชื่อของเขา แล้วก็ ยาที่เราใช้กับเขาเราก็จะเก็บเป็นสถิติไว้ ทีนี้พอผ่านไปอีกสิบปีนะครับครบสิบปีปุ๊บเนี่ย เราก็ไปขอ คณะกรรมการหมู่บ้านขอคณะกรรมการหมู่บ้านขอผู้ใหญ่บ้านให้ เซ็นรับรองให้ว่าหมอคนนี้ได้เป็นหมอจริงรักษาคนในชุมชนมาแล้วสิบปี ทีนี้เขาก็จะให้ไปดำเนินการ ขอกับ องค์การบริหารส่วนตำบล เซ็นให้ว่าเราเนี่ย ได้รักษาคนมาแล้วเพราะว่าเรามีหนังสือเล่มที่เราจดไว้สิบปีมาแล้วเนี่ยไปยื่นให้เขาดูเขาก็จะเซ็นให้เรา แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง เขาก็จะให้เรานี่ไป ให้นายอำเภอเซ็นไปยื่นให้สสจจังหวัดสสจก็คือสาธารณสุขจังหวัดนะครับออกมาประเมินประเมินหมอพื้นบ้านว่าได้ใช้จริงไหมได้ทำยาจริงไหม อะไรต่างๆนะครับพอเขาประเมินเสร็จเขาก็จะส่งเข้าไปกรมการแพทย์แผนไทยของหมอแตงก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ตรงนี้คือวิธีการที่จะมาเป็นเป็นหมอพื้นบ้านแต่ทีนี้ การรับฝากตัวเป็นศิษย์ของหมอพื้นบ้านเนี่ยผู้ที่เข้าข่ายพวกนี้ทำยังไงก็คือหนึ่งต้องมีพ่อแม่ หรือพี่น้องเนี่ยเป็นหมอพื้นบ้านแต่เดิมแต่เก่าอยู่แล้วสืบทอดต่อกันมาใช้ระยะเวลาการ ทำงานมาไม่รู้เท่าไหร่ละแต่ เราก็เป็นลูกเป็นหลานของท่านเนาะ ทีนี้อีกประการหนึ่ง คือเรา ก็ไปขอฝากตัวเป็นศิษย์กับหมอพื้นบ้านเลย แล้วก็มาทำงานอย่างที่บอกนี่แหละ ทำงานอยู่ได้สิบปีแล้วก็ค่อยไปขอนี้หมอพื้นบ้านเนี่ย ก็ทำไปเถอะถ้าเป็นเด็กเราก็ทำไปแล้วก็จด ตำรับตำราแล้วก็จดการรักษาของเราไป จนกว่าอายุครบสามสิบห้าปีขึ้นไปสามสิบห้าปีเขาถึงจะเราถึงจะมีสิทธิ์เป็นหมอพื้นบ้านเพราะถ้าอายุน้อยนี่เขาก็คงบอกว่าโอ้อาจจะไม่ใช่เพราะว่า อายุการงานก็คงยังไม่ถึงเขาก็ไม่มั่นใจความมั่นใจก็คือหมอพื้นบ้านนี่ต้องมีอายุเนาะ ทีนี้ ถ้ามามอบตัวเป็นศิษย์นะครับมอบตัวเป็นศิษย์กับหมอพื้นบ้านอย่างคนตอนนี้ถามเข้ามาประเทศลาวก็ถามเข้ามาประเทศไทยก็ถามเข้ามาหลายที่บอกว่า จะมาขอเรียนกับหมอแตงต้องทำยังไงวิธีการก็คือหนึ่ง เราก็เตรียมมาเลย ขันขันครูเนาะการไหว้ครูประเพณีไหว้ครูเราก็สืบทอดต่อกันมาเนี่ย ก็จะมีซิ่นผืนแพรวา เหล้าขวดไข่ไข่นวยขันห้าสี่ซวย สี่ซวยนี่เป็นยังไง ก็กลวยสี่กลวยแล้วก็ยัดเทียนเข้าไปคู่หนึ่งดอกไม้คู่หนึ่ง ก็ใช้แค่สี่ทีนี้ ค่าครูค่าคาย ก็สิบหกบาท สิบหกบาทลองคิดดูนะครับว่าสิบหกบาทตั้งแต่สี่ร้อย ห้าร้อยปีที่แล้วเนี่ยมาเทียบกับขันครูยุคนี้เนี่ย สิบหกบาทสี่ร้อยปีที่แล้ว เทียบกับสิบหกบาททุกวันนี้เป็นเงินเท่าไหร่แต่ก็ยังใช้แบบเดิม แบบสิบหกบาทสืบต่อกันมาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการเรียนการ สอนเนี่ยไม่ใช่ว่า เฮ้ย ทำเล่นๆทิ้งๆขว้างๆไม่ตั้งใจพอไม่ตั้งใจไม่ตามเอายา ครูบาอาจารย์ก็ดูว่าโอ้ไม่ได้ตั้งใจหรอกคนนี้ ทีนี้เวลา ตำรับตำรายาอะไรท่านก็ ไม่ค่อยได้เปิดเผยให้เท่าไหร่เพราะว่าไม่เอาจริงเอาจังพูดง่ายๆ ถ้าคนรักษาเอาจริงเอาจังมีเคสคนป่วยมาแล้วก็เวียนเข้ามาถามอาจารย์อยู่ตลอด อาจารย์ก็ค่อยๆบอกค่อยๆบอก อย่างเช่นที่หมอแตงไปเรียนเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือ เขาเรียกว่าจับมือใส่เอาละครับทีนี้ถ้าได้อย่างที่ว่านี่ขันคายขันครูเนาะ วิธีไหว้ครูเนี่ยก็มา ให้มาวันไหนก็มาวันอังคารเดือนสาม ออกใหม่ของทุกปี แล้วก็ยึดเอาหลักประเพณีที่ดีงาม แล้วก็ การถ่ายทอด จะได้เป็นไปตามฤดูกาล ทำไมมาฝากตัวตอนนี้เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่เก็บรากไม้ ก็จะได้จำได้เลยว่าโอ้เก็บรากไม้หน้านี้เนาะ ตอนที่เขามอบตัวเป็นศิษย์เสร็จครูบาก็จะพาไปขุด รากไม้มา ทำยามาไว้ในห่อยาไว้เตรียมไว้ฝนเตรียมไว้ต้มเตรียมไว้ดองเตรียมไว้ วันนี้พูดเรื่องหมอพื้นบ้านก็ไม่ใช่จะพูดแค่เรื่องหมอพื้นบ้านอย่างเดียววันนี้จะพาไปดูตัวใหญ่ตัวหนึ่งเส้นตึงเส้นตาย เส้นแข็ง หรือเส้นไม่แข็งพวกนี้ เวลากินเข้าไปแล้ว อาการข้างเคียงที่ว่ามาเนี่ยมันจะกลับมาเป็นปกติอย่างเส้นตึงมันก็จะหย่อน อย่างเส้นตายมันก็จะกลับคืนมาใช้งานได้ปกติ พวกแข้งขาไม่มีแรงอัมพฤกษ์อัมพาต พวกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงออดออดแอดแอดกินเข้าไปแล้วก็จะไปบำรุงร่างกาย พวกนี้กินแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ บางคนก็อาจจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บางคนก็กลับมาแบบแข็งแรงปึงปังเป็นต้นอะไรตามหมอแตงมาเลยครับเป็นป่าชุมชนของราชธานีอโศกนะครับแต่น้ำท่วมแต่นี้ ทีนี้ตรงข้างหลังผมนี่ก็คือโรงปุ๋ยโรงปุ๋ยพลังชีวิตเราก็จะทำ ปุ๋ยสะอาดให้พ่อแม่พี่น้องนี่ได้ใช้กันในราคาถูกๆทีนี้พอมาถึงตรงนี้ แถวนี้มันเป็นป่าทามเก่า ไอ้ต้นไม้ที่ว่าเนี่ยมันก็จะเกิดอยู่ริมชายคลองนี้มาดูกันครับ นี่นะครับดูลักษณะไว้นะครับ อันนี้ต้น อันนี้ต้นเสี้ยว เสี้ยวน้อย ต้นต้นนี้ก็จะแก้เส้นเอ็นตึงเส้นเอ็นตายปวดเมื่อย แก้ปวดต่างๆนะครับพวกอัมพฤกษ์อัมพาต ต้มกินเลยต้นนี้ ใช้ก็เหมือนเดิมเพราะยาสมุนไพรเนี่ย ใช้ตั้งแต่สิบห้ากรัมขึ้นไปแต่ว่าใช้อย่างเดียวเราก็ใช้หนึ่งกำมือของคนป่วยเป็นหลัก หนึ่งกำมือกำได้ใหญ่เท่าไหร่เอาเลย ทีนี้ก็ใส่ลงไปในหม้อเติมน้ำไม่ท่วมยา วิธีเติมน้ำไม่ท่วมยานี้ก็คือ เอา ยาลงไปในหม้อแล้วก็เอามือกดไว้แล้วก็เติมน้ำให้มันท่วมหลังมือเหมือนเหมือนเราหุงข้าวนะครับ เหมือนหุงข้าวนี้ก็จะได้แล้วทีนี้ก็ไปต้มแช่เดือด เดือดแค่ไหนประมาณพอจุดเตาแล้วก็น้ำเดือดก็จับเวลาสักห้านาทีกินครั้งละหนึ่งแก้ว เช้าแก้วเย็นแก้วดีเราอยากกินทั้งวันแทนน้ำไปเลยก็ได้เพราะมันไม่กัดกระเพาะอยู่แล้วสมุนไพรนะครับ ภาษาแพทย์แผนไทยนี่คือลางเนื้อชอบลางยาถ้ากินไม่ถูกก็ไม่มีปัญหาก็เฉยๆแต่ถ้ากินถูกร่างกายเราก็จะสมบูรณ์ขึ้นปกติขึ้นนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ